นี้เราจะไป ทำอะไรไม่รู้ เอ้ยเดี๋ยวเรา จะไปแข่งกัน เราจะไปแข่งคำคม เราออกตั้งแต่เช้ามืด เราเดินทางไปที่กรุงเทพมหานคร เรานั่งรถตู้ไปนะทุกคน ครั้งนี้เป็นการแข่งระดับประเทศ เออ ใช่ นั่นแหละ แข่งแหละ หลากหลายประเภททุกคนไม่ว่าจะเป็นคำคม crossword ซูโดกุ เอแมท โฟสตาร์ golden finger แค่นั้นแหละทุกคนไม่มีอะไร แต่ว่าคนเยอะมาก ทุกคนคนมันเยอะมาก อันนี้ก็คือแข่งเสร็จแล้วนะทุกคน ตอนนี้แข่งเสร็จแล้ว ตอนนี้เดินไปที่พักที่อยู่ ไม่ไกลไม่ไกลจากห้างที่เราแข่งก็คือห้างเวสเกต เอิ่มกินข้าวใช่กินข้าวเป็นมาม่า กินข้าวแบบอย่างหรูอะทั้งหมดนี้ประมาณพันหนึ่งนั่นอะ เอ่อเข้านอน แล้วพอตื่นเช้ามาก็แต่งตัว เตรียมไปแข่งอีกรอบหนึ่งเราต้องกินข้าวเช้า แล้วเราก็ไปกินข้าวกัน แล้วก็เดินนะทุกคนที่เซเว่น ตอนนี้รีบเดินมากเพราะว่าหิวข้าว ข้าวกินแล้ว
ข้าว อันนี้ขนมปังน้ำส่วนอันนี้ก็ของเวฟ อันนี้ของเวฟของจริงของเวฟ กินข้าว
เราก็ออกมาจากโรงแรมนะทุกคนที่เราพักอยู่เพื่อไปแข่งที่เซ็นทรัลเวสเกตต่อในวันที่สอง เพราะว่าเราแข่งสองวันไง แล้วโรงแรมมันไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ไกลจากเซ็นทรัลเราก็เลยเดินไปเลย แล้วก็ถึงและไม่มีอะไร